เฮ้ยมันเลี้ยงหมูเฮ้ย
เลี้ยงหมูให้อ้วนฉุเลย
เฮ้ยหมู
<laughs> หมูอ้วนกลม
หมู เฮ้ยหมูก็
ขี่หมูกลมไปเลย
เฮ้ยมัน ขี่หมูเหรอ
ไปแล้วจ้า
ไปแล้ว
โลกแบนเลย
โลกแม่งแบนเลยเนี่ย What
เฮ้ยทำไรเพื่อน
สร้างบ้านดิช่วยกูสร้างหน่อย
นี่ไม่ช่วยหรอก เดี๋ยวกูเป็นบ้านให้
เฮ้ยเพื่อนกูกลายเป็นบ้านไปแล้วข้างในเอ้ยบ้านสตีฟ เอ้ยมีที่นอนสตีฟด้วย อะไรเนี่ยกล่องสตีฟโอ้ย ข้างในมีกล่อง เอ้ย บ้านกู อุ้ยบ้านสวยจังเลยนะคะขอเข้าไปอยู่หน่อยนะคะเฮ้ยบ้านกูอะไม่บ้านกู เฮ้ยวิลเลเจอร์กูปลูกจมูกเลย เฮ้ยเป็นไง
เฮ้ยเจ๋งดีว่ะให้มันหมุนเลยละกัน หมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์ไปเลย
ไปเลยเกยหมู่บ้านบินไปแล้วเฮ้ย อ้าวบ้านหายหมดเลย